ว่าด้วยการเชิดชูสองอย่างคำว่าบุคคลนั้นในคำว่าโทษนั้นไม่เชิดชูบุคคลนั้นเลย ได้แก่พระอรหันตขีณาสพ คำว่าเชิดชูอธิบายว่าการเชิดชูสองอย่างคือ 1. การเชิดชูด้วยอำนาจตัณหา 2. การเชิดชูด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าเชิดชูด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าเชิดชูด้วยอำนาจทิฏฐิ บุคคลนั้นละการเชิดชูด้วยอำนาจตัณหาได้แล้ว สลัดทิ้งการเชิดชูด้วยอำนาจทิฏฐิได้แล้ว เพราะเป็นผู้ละการเชิดชูด้วยอำนาจตัณหา สลัดทิ้งการเชิดชูด้วยอำนาจทิฏฐิได้แล้ว บุคคลนั้นจึงไม่เที่ยวเชิดชูตัณหาหรือทิฏฐิไว้ คือไม่มีตัณหาเป็นธงชัยไม่มีตัณหาเป็นยอดธงไม่มีตัณหาเป็นใหญ่ ไม่มีทิฏฐิเป็นธงชัย ไม่มีทิฏฐิเป็นยอดธงไม่มีทิฏฐิเป็นใหญ่ ไม่ได้ถูกตัณหาหรือทิฏฐิครอบงำเที่ยวไป รวมความว่าโทษนั้นไม่เชิดชูบุคคลนั้นเลย คำว่าเพราะฉะนั้นในคำว่าเพราะฉะนั้นบุคคลจึงไม่หวั่นไหวในเพราะวาทะทั้งหลาย อธิบายว่าเพราะฉะนั้นคือเพราะการนั้นเพราะเหตุนั้นเพราะปัจจัยนั้นเพราะตัณหานั้น บุคคลนั้นย่อมไม่หวั่นไหว คือไม่โยกไม่โคลงไม่กระเพื่อมไม่สั่นไม่สะท้านไม่สะเทือน ในเพราะวาทะคือในเพราะการว่าร้ายนินทาติเตียนไม่สรรเสริญไม่ยกย่องความดี รวมความว่าเพราะฉะนั้นบุคคลนั้นจึงไม่หวั่นไหวในเพราะวาทะทั้งหลาย ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เหล่าปุถุชนหรือสมณพราหมณ์พึงกล่าวหาบุคคลนั้นด้วยโทษใด โทษนั้นไม่เชิดชูบุคคลนั้นเลยเพราะฉะนั้นบุคคลนั้นจึงไม่หวั่นไหวในเพราะวาทะทั้งหลาย 95 พระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลผู้เป็นมุนีเป็นผู้คลายความยินดี ไม่ตระหนี่ย่อมไม่กล่าวในเรื่องเลิศกว่าเขาไม่กล่าวในเรื่องเสมอเขาไม่กล่าวในเรื่องด้อยกว่าเขา เป็นผู้ไม่มีความกำหนด ย่อมไม่ถึงความกำหนด คำว่าเป็นผู้คลายความยินดีไม่ตระหนี่อธิบายว่าตัณหาตรัสเรียกว่าความยินดี คือความกำหนัด ความกำหนัดนักอภิชฌา อกุศลมูลคือโลภะ ความยินดีนั้นบุคคลใดละได้แล้วตัดขาดได้แล้วทำให้สงบได้แล้วระงับได้แล้วทำให้เกิดขึ้นไม่ได้อีก เผาด้วยไฟคือญาณแล้วบุคคลนั้นตรัสเรียกว่าผู้คลายความยินดีคือผู้นั้นไม่ยินดีไม่ติดใจไม่สยบไม่หมกมุ่นในรูป ในรูปที่เห็นเสียงได้ยินกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่รับรู้ และธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้ง ได้แก่เป็นผู้คลายความยินดีแล้ว คือปราศจากความยินดีแล้วสละความยินดีแล้วคลายความยินดีแล้วปล่อยความยินดี ละความยินดีแล้ว สลัดทิ้งความยินดีแล้ว เป็นผู้หมดความอยากแล้วเป็นผู้ดับแล้วเป็นผู้เย็นแล้วมีตนอันประเสริฐเสวยสุขอยู่ รวมความว่าเป็นผู้คลายความยินดี คำว่าไม่ตระหนี่อธิบายว่า คำว่าความตระหนี่ได้แก่ มัจฉริยะห้าอย่าง คือ1อาวาสมัจฉริยะ 2. กุลมัจฉริยะ 3. ลาภมัจฉริยะ 4. วรรณมัจฉริยะ 5. ธรรมมัจฉริยะ ความตระหนี่ความมุ่งแต่จะได้เห็นปานนี้ นี้ตรัสเรียกว่าความตระหนี่ ความตระหนี่นั้นบุคคลใดละได้แล้ว ตัดขาดได้แล้วทำให้สงบได้แล้ว ระงับได้แล้วทำให้เกิดขึ้นไม่ได้อีก เผาด้วยไฟคือญาณแล้วบุคคลนั้นตรัสเรียกว่า ผู้ไม่ตระหนี่รวมความว่าเป็นผู้คลายความยินดีไม่ตระหนี่ คำว่ามุนีในคำว่าบุคคลผู้เป็นมุนีย่อมไม่กล่าวในเรื่องเลิศกว่าเขาไม่กล่าวในเรื่องเสมอเขาไม่กล่าวในเรื่องด้อยกว่าเขา อธิบายว่า ญาณท่านเรียกว่าโมนะ ผู้กล่าวล่วงเกินเป็นเครื่องข้องและตัณหาดุจตาข่ายได้แล้วชื่อว่ามุนี บุคคลผู้เป็นมุนีย่อมไม่กล่าวคือไม่พูดไม่บอกไม่แสดง ไม่ชี้แจงว่าเราเลิศกว่าเขา เราเสมอเขาหรือเราด้อยกว่าเขา รวมความว่าบุคคลผู้เป็นมุนี ย่อมไม่กล่าวในเรื่องเลิศกว่าเขาไม่กล่าวในเรื่องเสมอเขาไม่กล่าวในเรื่องด้อยกว่าเขา